มีชื่อมีเสียงอยู่แล้วว่า
อ่าผมสมบัติกูลพฤกษี
ครับ
เป็นเกษตรกร แอหมู่บ้านหนองสโหนครับ
โอ้โห
ก็ทำสวนทุเรียนหมอนทองประมาณสามร้อยต้น ตอนนี้ก็ย่างเข้าปีที่สิบสอง ครับ
โอ้
ก็ใช้คู่หูก็โอเค รู้สึกว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นมากเมื่อก่อนใช้ตัวอื่น รอบหนึ่งพ่นยาประมาณ สามหมื่น แต่พอมาใช้คู่หู ใช้คู่หู สามหมื่น พ่นได้สามรอบ ครับ
โอ้โหนี่สรุปให้เสร็จเลยนะครับแต่เดี๋ยวมีรายละเอียดในนี้ครับท่านบอกว่าทั้งหมดสามร้อยกว่าต้นนะครับที่สำคัญเป็นทุเรียนพันธุ์
หมอนทองครับ
หมอนทองนะครับอายุของท่านบอกแล้วว่าสิบสองปี
อ่าครับผม
ก่อนที่จะเจอกับคู่มหัศจรรย์นั้นอายุทุเรียนก็ประมาณสิบปี
ครับ
ขณะนี้ทุเรียนที่ท่านเห็นอยู่นี้อายุสิบสองปีแล้วท่านเป็นคนที่เริ่มต้นนะครับครั้งแรกๆในการเริ่มปลูกทุเรียนตอนแรกๆเป็นยังไงครับบ้างผมฟังนิดนึงครับ
ก็ปลูกที่แรกก็ใช้ยาทั่วไปใครว่าอะไรดีก็ใช้
ครับ
แต่พอใช้ใช้ไปมาเจอคู่หูเนี่ยมีคนเขาแนะนำให้ใช้
ครับ
พอมาใช้เออมันมหัศจรรย์จริง
ครับ
คือผลผลิตมันเพิ่ม ผลตอบแทนสูง
อือฮึ ครับ
ต้นทุนต่ำ
อือฮึ
ครับแล้วก็ทุเรียนไม่ค่อยเป็นโรค
อืม
โรคจะลดน้อยลงไป ปกติปีปีเนี่ยเป็นโรคเยอะมากแต่พอใช้คู่หูนี่ ลดมากลดไม่ค่อยเป็นโรคอ่ะแต่เป็นบ้าง
อ๋อ
อ่า
โรคที่อยู่กับทุเรียนของสวนพี่สมบัติเนี่ยนะครับมันเป็นโรคอะไรบ้างครับ
ก็โรคโคนเน่า
คนนอกเรียนอันดับหนึ่งเลย
อ่าดับหนึ่งเลยพอหน้าฝนปลายฝนเนี่ยจะเป็นเยอะ
ครับ ครับ
เออตอนนี้ก็รู้สึกมันหายไปหมดแล้ว เออทิ้งร่องรอยไว้เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยที่แหวงแหวงวะวะอยู่เนี่ย
อ๋อก็ทิ้งร่องรอยไว้แต่ว่าก็เติมเนื้อมาเต็มแล้วบางส่วนนะครับใกล้จะเต็มแล้วนะครับ
ใช่ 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 ใช่
เอาละครับพอมารู้วิธีเจอกันครั้งแรกนั้นนะครับตอนที่เจอกับคู่หูน่ะเราใช้วิธีการอย่างไรครับในการที่ สูตรของเราใช้ยังไงครับกี่ช้อนกี่กรัมกี่
ก็ใช้ตามที่เขาแนะนำก็ยี่สิบช้อนน้ำสองร้อยลิตร
ครับ ยี่สิบช้อนน้ำสองร้อยลิตร
อ่า
และไคโตซานล่ะครับ
ไข่ตัวทานก็สองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตรนะครับ
ครับ
เราฉีดพ่นตั้งแต่เริ่มต้นในการ
อ่าช่างแต่หลังคือหลังจากการเก็บเกี่ยวก็ใช้เรื่อยไปจนกระทั่งออกดอกออกผลอีก
อ๋อ
อ่าคือไม่ใช้ตัวอื่น
หลังการเก็บเกี่ยวปุ๊บเราก็ใช้สูตรนี้ยี่สิบช้อน
ใช่
น้ำสองร้อยลิตร
ใช่
ไคโตซาน
ไคโตซานก็สองร้อยซีซี
สองร้อยซีซีเรียกว่าสองนะครับ
ครับ
สอง สองร้อยลิตรสองร้อยซีซีไคโตซานและก็ยี่สิบช้อน
อ่าใช่ใช่ ใช่แล้วก็บวกยาฆ่าแมลง
พ่น อยู่ฆ่าแมลง